สวัสดีครับพี่ๆพบกับข้าวตอก Channel นะจ๊ะอีกแล้วเนาะพี่ๆวันนี้เรามาพบเจอกันอีกแล้วเหมือนเดิมเวลาเดิมเวลาเดิมปะวะเวลาเดิมแหละจากที่เราไม่เจอกันนานนะเนาะหลายคลิปแล้วแหละ วันเนี้ยป๊าป๊ามาลงคลิปให้พี่ๆได้ดูได้หายคิดถึงข้าวตอกนะพี่ๆ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า EP นี้ข้าวตอกมันจะมีความสนุกสนานน่ารักขนาดไหนกับพี่สาคูนะพี่ๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันจะม่วนกรุ๊บแบบไหน ไปเลยครับไปเลย ดูข้าวตอกทำอะไรน่ะทำอะไร ลงมา ดู ดีมากเลยป่ะป๋าดีแท้วะ ชีวิตมันยุ่งยากจริงๆเลยนะวันๆเนี่ย ใช่ไหม หมูมาซอยบักหลาเนี่ยบักหลาอยากขึ้นไหมไอ้นะหมู เอาวันๆชีวิตไม่มีอะไร หาแต่คอนเทนต์ให้กันเอาเต็มที่ เต็มที่เลย ไอ้นโมยังวะไอ้นโมมันหนักบักหลาดูบักหลาสิคืนเนี่ยไอ้นโม ดูเอา คนอื่นเขาทำงานกันเอา ลงมาโอ้ยจักสิขึ้นไปยังแม่โอ้ย บักหูขี่เอ้ย ไปหาปลาไหมป้าป๋า ได้ คือดีแท้วะเย็นสบายสบายใจเย็นแท้วะ ลงมาลงมา มันเลอะแล้ว สงสารคนอาบน้ำบ้าง
เฮ้ย มามีไม่ได้อยากเล่นด้วยนะต่อ
อ้าวแล้วว่ามามีอยากเล่นน้ำน้ำหมกตาดิ ลงมาลงมา อาบนี่แหละอาบในป่ากล้วยนี่แหละน้ำอ่ะ อ้าวปากลาลงอ่างแล้วป้าป๋า มาอาบน้ำเลย ที่ ไปเล่นโคลนมา เบิ่งมัน
ดูพี่
โอ้ย
เมื่อไหร่ มันคงจะเต็มหรอกนะกะละมังอะน้ำอะ
น้ำบ่ทันใจมัน หลังจากที่เราทำห้องแล้วข้าวตอกไม่ได้อาบน้ำมา2 อาทิตย์นะพี่
ไม่สองสามค่ะ
สามบอก
สาม
เปียกเบิด
มันสิเต็มไม่เต็มเนื้อหรอคะของเลย
มันจะไม่เต็ม
ไปสาของเลยมันสิเต็มหรือ
แล้ววันนี้ปล่อยให้เล่นเต็มที่แล้วพี่ๆเขาก็เลยจะล้างอาบน้ำทั้งสาคูแล้วก็ข้าวตอกแต่อาบข้าวตอกก่อนเราอาบบอกตอกแตกก่อน
น้ำเต็มไม่เป็นนะพี่ดู ข้าวตอก
โอ้ย นี่แม่
ขาออกก่อนก่อน บอกมันนั่งลงบอกมันนั่งลง
นั่งลงเร็ว เฮ้ยมันไม่อยากนั่งนี่มา ไม่อยากนั่งหรอก อยากเห็นน้ำ
ดูพี่ๆยังไม่เสร็จนะนี่กองทรายยังอยู่เลย
อาบน้ำ
ต้องอาบน้ำก่อนไม่ไหวแล้ว
มันมีแต่ทรายอะพี่ไปเล่นทรายมาหนู เอาทรายไว้ ปูพื้นแหละแต่ตอนนี้ ประกอบกันเละซอยคิดคอนเทนต์
ป๊าป๋าอาบ
เอามือลูบๆขนให้น้ำเขานี่
มันมุนเข่าไหม
โอ้เขาแล้วก็ลูก
เบิ้งโอ้ย บักอันนี้แม่ ตา
นาที่เปิดใจอ่างอะมันจันก็ยังคอยเก่าเสีย
มันเห็นหน้ามันกระยางมาเลยไหมมันเห็นอ่างมันไหม
อันนี้มันมาท่านใด
เดินเดินลงอ่างลงกะละมังอ่างกุชชี่เอง อ่างกุชชี่ข้าวตอก <laughs> เอา
ว่าอันโมเมนต์มันเด็ดเปียกก้นเด็ดเปียกอะ
ละไป ดูพี่ๆรู้สึกวันนี้อาบน้ำจะนิ่งมากเลย
ไม่นิ่งหรอก ยังไม่ได้เวลา
จะบอกว่าพี่ๆรีโมทข้าวตอกก็เปิดเองไปแล้วหนึ่งตัว
มีความคิดเป็นของตัวเองแล้ว โตแล้ว
เปิดแอร์เอง
เปิดแอร์เองด้วย
เปล่า
พังหมด
ใครว่าข้าวตอกไม่ดื้อพี่ๆเอ้ย
ดื้อเงียบเลย
เดี๋ยวมันไม่นางเดินเมื่อไหร่เลย
ไงนางไม่ได้นอนเลยนะนอนเป่าปาก เดี๋ยว รับสมัคร
ป้าป๋าเร็วๆป้าป๋าข้าวยังไม่ได้กินเลยป้าป๋า
อยากนอนแล้ว
เป็นครั้งแรกเนาะที่ปล่อยให้เล่นมากเลยวันเนี้ย
ไอ้ตอกแตก เร็วๆย้ายสิตี ย้ายสิดาลงมา
เอาละ
เอาลงมา ไอ้ตอกลงมา โอ้ยกูก็เลี้ยวดอกกันที่เนี่ย มันจะไม่เสร็จ ลงมา ลงมาดีๆ ก็ตอก
เฮ้ยเป็น
ยายตีนะ ยายมันตีนะ
เดี๋ยวต้องถูให้แม่ละ เดี๋ยวถูเอง
นั่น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  ยายลงมาแล้วยายลงมาแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ย ไอ้นุ่นเสียงนี่มา โอ้ยต้องอาบน้ำมาอีกละ ต้องอาบน้ำมึงเนี่ยไหมอ่ะ
แต่มันฝนอยู่
เออ
แม่
แม่ง ทีแรกเราไม่ได้ล็อกนะพี่ๆ แล้ววันนี้ต้องล็อกก่อน
สรุปแล้วอาบเสร็จไม่เป็น
เรียกว่าเป็นดอกสาคูกระถายอยู่เด้อ
ร้องแล้วจากครูอะ
เยอะ หูขี้ ของกันเด้อขันบ่ของนี่เป็นแบบเมื่อกี้แหละเห็นบ่ บ่ของอ่ะ
สรุปแล้วเสร็จไม่เป็นอ่ะ
โอ้ย พบกัน EP หน้าแล้วพี่ EP นี่อาบน้ำมาต่อก้อนสิแล้วว่าเป็นแล้วมันสิดึกเพราะว่าป๊าป๊ามีงานเก็บทรายแล้วก็ล้างพื้นบ้านต่อนะพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บักหลาหลายๆน้ำนะครับ EP นี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ